Much. Hello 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 my friend I love you นะคะ สวัสดีทุก love ทุกไลค์เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราจะใส่ ก็จะมีส้มมะขาม เครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ ขอบคุณ SP พรพรมายมไม่เปรี้ยวนะคะ ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ นี่น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว น้ำข้นมากเลย ใส่เครื่องปรุงหน่อย อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ชูรส เดี๋ยวหรี่ไฟไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำไม่ทันนะคะ แล้วก็รสดี รสดีนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ หมดแล้ว หมดกระปุกแล้ว ใส่ลงไปก่อนนะคะ น้ำตาลกับอะไรนะ เทหมดเลย น้ำตาลกับส้มมะขามเราจะใส่ที่หลังนะคะ เพราะว่าให้ผักมันสุกก่อน ขอบคุณนะคะ thank you so much thank you so much นะคะ แล้วก็มีน้ำอะไรนะ น้ำปลา น้ำปลาใส่ลงไปสักหน่อยหนึ่งก่อน ประมาณ1 ทัพพีนะคะ รสชาติมันจะเอา2เลยดีกว่า ไม่ถึง2ดี ทัพพีครึ่งนะคะ นี่มีน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มมะขามเปียกนะคะ น้ำส้มมะขามเปียกของเรา กุ้งนะคะ กุ้ง ขอบคุณนะคะ คุณมยมไม่เปรี้ยวมากินข้าวด้วยกันนะคะ พี่กาแฟขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือด แล้วเราก็จะใส่ผักเลยนะคะ ผักของเรา1 กระมังนะคะ อันนี้เราเครื่องปรุงนี้เอาไว้ที่หลังนะคะ รอให้ผักสุก เดี๋ยวเราใส่ผักให้มันสุกสักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเติมน้ำส้มมะขามกับน้ำตาลเนาะหอม หอมหอมชิมสักน้อยนะ ดูว่ามันเป็นอะไรนะ ขึ้นเขาหรือลงทะเลดี เค็มละ โอเค ตอนนี้ก็ขาดแต่ความเปรี้ยวกับความหวานเนาะ ขาดความเปรี้ยวกับความหวาน นี่ ใส่ผักได้เลยนะคะ เอาอะไรใส่ลงไปได้เลยนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็ ถ้าจะเอาไอ้ดอกกระหล่ำใส่ลงไปก่อนก็ได้ ดอกกระหล่ำสีขาว กับแตงอ่อนนะคะ แตงโมอ่อนนะคะ <laughs> นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในผักเนี่ย มันก็จะออกอีก ฟางตุ้งนี่มันสุกง่ายเนาะเดี๋ยวเอาทีหลังก็ได้ ก็ไม่ใช่หลังหรอกเดี๋ยวเราก็ใส่ไปพร้อมๆกันนี่แหละ ขอบคุณนะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะ thank you so much นะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ ขอบคุณแมวยิ้มนะคะ สวัสดีค่ะ1 2ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แมวยิ้ม ขอบคุณ SP พรพรขอบคุณน้องดา ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ ขอบคุณแมวยิ้ม ขอบคุณ10 Channel นะคะ ขอบคุณทุก love เลยนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ ว่าแมนยางรอกินด้วยกันนะคะ Thank you thank you I love you นะคะ thank you thank you เราใส่ไอตัวผักอันนี้ก่อน กวางตุ้งมันจะสุกง่าย มันนิ่มอยู่ กวางตุ้งนี่ก็เยอะนะ แต่เดี๋ยวมันก็ยุบเหลือครึ่งนึงอ่ะ ครึ่งนึงของอันเนี้ย นี่ โอ้ย นัวนัวเลยค่ะ ข้นดีจังเลย น่ากินมาก Thank you so much นะคะ ขอบคุณทุก love